สำหรับสว่านคู่ที่กำลังฮอตฮิตที่สุดในปัจจุบันนะครับ คงหนีไม่พ้นตัวแรกนะครับ ตัว MAKITA CLX สองสองแปด สำหรับตัวนี้ผมให้ไปอยู่มุมน้ำเงินแล้วกันครับสำหรับมุมแดงของเรานะครับ เรามาพร้อมกับตัวนี้ครับ สว่านคู่ GSB หนึ่งสองศูนย์ LI แล้วก็ GDR หนึ่งสองศูนย์ LI ของ Bosch ครับที่ออกใหม่ล่าสุดในเวลานี้เลยทีเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับศิโรจน์ในรายการช่างขี้คุยสำหรับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงประเด็นและ topic ที่กำลังฮอตที่สุดในตอนนี้คือสว่านคู่เลือกตัวไหนดี สำหรับชุดเซต combo สว่านคู่ของทั้งสองตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสว่านกระแทกนะครับแล้วก็ไขควงกระแทกนะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้สามารถใช้เพื่อเจาะและขันได้นะครับท่านผู้ชมและยังเป็น segment เดียวกันได้นะคือ สิบสอง โวลต์นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าบทวิเคราะห์กันนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะระหว่างฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออัญเชิญแขกรับเชิญของเราทั้งคู่ก่อนนะครับเพื่อออกมาจากเคสที่ดูหน้าตาสวยงามทั้งคู่นี้นะครับไปดูกันเลยแล้วเราก็มายนโฉมสว่านคู่ชุด combo ที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้นะท่านผู้ชม หน้าตาหล่อเหลาทั้งคู่เลยแต่วันนี้เรามีตัวแปรนะครับสิบเก้าตัวแปรนะครับซึ่งจะมาตัดสินสว่านชุด combo ทั้งสองเซตนี้ว่าใครจะชนะในสังเวียนนี้รับชมกันเลยครับสำหรับตัวแปรแรกนะครับก็คือแหล่งผลิตท่านผู้ชมสำหรับแหล่งผลิตยกนี้ Bosch เป็นฝ่ายชนะไปเพราะ Bosch Make in Malaysia แล้วก็ Makita Make in China นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่า Make in China ไม่ดีนะแต่ผมกำลังนำเสนอว่า Make in Malaysia นั้นมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับโอเคครับโจทย์หรือตัวแปรข้อที่สองของเรานั้นก็คือรุ่นที่พัฒนานะครับสำหรับยกนี้นะครับ Bosch เนี่ยพัฒนามาแล้วถึงสามรุ่นนะครับสำหรับ GSB หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็ Makita นั้นพัฒนามาสองรุ่นเพราะว่า Makita นั้นพัฒนามาจาก HP สามสามหนึ่ง นะครับจนมาเป็น HP สามสามสาม ส่วน Bosch ในชุด combo นี้เป็น GSB หนึ่งสองศูนย์ ใน generation ที่สามแล้วนะครับ สำหรับยกนี้ Bosch ก็ชนะไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับโจทย์ข้อที่สามนะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์นะครับซึ่งบรรจุภัณฑ์ของทั้งคู่นี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นแบบแพ็คคู่ทั้งคู่นะครับแต่ยกนี้ผมให้คะแนนกับ Makita ชนะเพราะว่าวัสดุเป็นโครงสร้างที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับทำให้ป้องกันการเกิดสนิมแล้วก็มีความทนทานนะครับแล้วที่สำคัญที่ชอบอีกอย่างหนึ่งมากเลยนะครับสำหรับเคสของ Makita คือมีกล่องที่เป็นลิ้นชักเนี่ยเอาไว้ใส่พวกดอกสว่านดอกไขควงอะไรต่างๆได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดมารวมกับตัวเคสของสว่านเลยนะครับสำหรับ Bosch เขาก็จะมีช่องนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ดูภายนอกอ่ะก็กล่องใหญ่พอๆกับกล่องสว่านของโรตารี่นะครับโอเคยกนี้ Makita ชนะไปนะครับ มาถึงยกที่สี่นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องของแถมแล้วกันของแถมสำหรับยกนี้นะครับตัว Makita นั้นมีดอกไขควงแถมมาให้ถึงสองดอกนะครับส่วน Bosch นั้นไม่มีอะไรเลยทำให้ยกนี้ Makita ชนะไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมยกที่ห้าเราจะพูดถึงเรื่อง ergonomic หรือว่าความถนัดในการจับนะครับผมรู้สึกว่า Makita นั้นได้ออกแบบด้ามจับให้เล็กกว่า Bosch นะครับซึ่งจุดนี้ผมชอบมากๆเลยเพราะฉะนั้นในยกนี้ผมจะให้ Makita เป็นฝ่ายชนะนะครับยกที่หกเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของหัวสว่านนะท่านผู้ชมหัวสว่านของ Makita นั้นที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีรูแล้วก็มีช่องว่างนะครับทำให้เกิดแบบผมคิดว่าทรายหรือว่าน้ำเนี่ยมันอาจจะเข้าไปได้เมื่อการใช้งานที่สมบุกสมบันนะครับแต่ตัวของ Bosch เองเนี่ยเขาก็จะมีความห่างของหัวสว่านและตัวเกียร์ที่ปรับรอบนะครับค่อนข้างห่างกันนะครับทำให้ Bosch เนี่ยชนะไปในยกนี้ครับมาถึงยกต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ body นะครับหรือว่าเป็นฟังก์ชันต่างๆหรือว่าลูกเล่นนั่นแหละสำหรับยกนี้นะครับ Makita ถือว่าทำการบ้านมาดีท่านผู้ชมมันจะมีตัวคลิปที่ติดอยู่กับด้ามนะครับตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการใช้สว่านในที่สูงหรือว่าต้องการเหน็บแล้วก็เดินไปเดินมาในการทำงานนะครับซึ่งสะดวกมากเลยจุดนี้ Makita ได้เปรียบเลยครับท่านผู้ชมทำให้ยกนี้ผมยกให้ Makita เลยครับมาถึงยกที่แปดนะครับก็เป็นเรื่องของโหมดของสว่านนะครับจะสังเกตได้ว่าทั้งคู่นะท่านผู้ชมทั้งคู่เลยมีโหมดขันอยู่ยี่สิบโหมดนะครับแล้วก็มีโหมดเจาะอยู่หนึ่งโหมดแล้วอีกทั้งยังมีโหมดเจาะกระแทกนะครับอีกหนึ่งโหมดนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับนอกจากทั้งคู่เนี่ยมีโหมดที่เหมือนกันแล้วเกียร์ของทั้งคู่ก็เหมือนกันด้วยนะครับสำหรับตัวสว่านจึงทำให้ยกนี้นะครับผมให้เสมอกันนะครับยกถัดไปเรามาดูโหมดของไขควงกระแทกนะครับสำหรับไขควงกระแทกตัวนี้ปรากฏว่า Bosch เองนะครับมีโหมดปรับ speed นะครับให้มาถึงสองโหมดนะครับส่วนตัว Makita ไม่มีนะครับสำหรับไขควงกระแทกจึงทำให้ยกนี้นะครับผมยกให้กับ Bosch เลยครับเรามาเข้าสู่แรงบิดของสว่านกระแทกทั้งคู่นะครับสำหรับโจทย์ที่ว่าแรงบิดของสว่านตัวไหนแรงกว่ากันนั้นนะครับปรากฏว่าตัว Makita ทำได้ไป ยี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ Bosch นะครับในสเปคเขาก็เขียนไว้ว่า สามสิบ นิวตันเมตรนะครับทำให้ยกนี้นะครับ Bosch ก็เป็นฝ่ายชนะอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราก็เข้ามาถึงโหมดแรงบิดสูงสุดของไขควงกระแทกนะครับปรากฏว่าท่านผู้ชม Makita ทำได้ดีกว่า Bosch นะครับในโหมดนี้นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่า Makita แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับส่วน Bosch นะครับทำได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับยกนี้ผมจึงให้ Makita ชนะไปนะครับเรามาชมความเร็วรอบของสว่านนะครับยกนี้ ยกนี้ความเร็วรอบของสว่าน Makita ทำไปได้ หนึ่ พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วน Bosch นะครับทำไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดของสว่านทั้งคู่นะครับ ยกนี้ Makita จึงชนะไปนะครับ แล้วเราก็มาถึงอัตราการกระแทกของไขควงกระแทกทั้งคู่นะครับ ซึ่ง Makita ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยทำได้ สามพันห้าร้อย บี พี เอ็ม นะครับ ส่วน Bosch เนี่ยทำได้ สามพันสองร้อย บี พี เอ็ม นะครับ แสดงให้เห็นถึงอัตราการกระแทกของ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ยกนี้ Makita จึงชนะไปอีกนะครับโอเคครับ เรามาชมโจทย์ข้อต่อไปของเรานะครับ นั่นก็คือน้ำหนักของสว่านนะครับสำหรับตัว HP สามสามสาม ตัวนี้พร้อมแบตเตอรี่นะท่านผู้ชม น้ำหนักทำไปได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก กิโลกรัมนะครับ ส่วน Bosch GSB หนึ่งสองศูนย์ Gen สาม ตัวนี้นะทำไปได้ หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลกรัมนะครับ นั่นก็หมายความว่า Bosch เนี่ยเบากว่า Makita ไป หนึ่ง ขีดนะครับ โดยประมาณสำหรับยกนี้นะครับ ตัว Bosch เองก็ชนะไปนะครับเรามาถึงโจทย์ข้อต่อไปนั่นก็คือน้ำหนักของไขควงกระแทกนะครับสำหรับตัว Makita ทำไปได้ครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม กิโลกรัมนะครับ Bosch ชั่งแล้วเนี่ยทำไปได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัมนะครับ จะสังเกตได้ว่าไขควงกระแทกของ Makita เนี่ยเบากว่า Bosch นะครับ ซึ่งตัว Bosch เนี่ยเองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีเกียร์หรือว่ามีกลไกเพิ่มขึ้นนะครับ จึงทำให้หนักกว่าของ Makita เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ Makita ชนะไปนะครับโอเค โจทย์ข้อต่อไปนะครับ เรามา test ตัวไฟส่องสว่างนะครับ หรือไฟ แอล อี ดี นะครับ ผลปรากฏว่า Bosch นะครับทำได้สว่างกว่า Makita ท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้มันเป็นรายการช่างขี้คุยนะ ผมไม่ได้แบบ test อะไรมากมาย ให้ดูด้วยตาเปล่าแล้วกัน ผลปรากฏว่า Bosch เนี่ยทำได้ดีกว่า Makita พอสมควรเลย ยกนี้นะครับ ถือว่า Bosch ชนะไปนะครับ โอเคครับ มาถึงโจทย์ข้อต่อไปนะครับ เรื่องความจุของแบตเตอรี่นะครับสำหรับ combo ทั้งสองตัวนี้แบตเตอรี่ของ Bosch ที่ให้มา สอง ก้อนเหมือนกันนะครับ มากับความจุถึง สอง แอมป์อาวนะครับ ส่วน Makita มาแค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์อาวนะครับ นั่นแปลว่าแบตเตอรี่ของ Bosch เนี่ยทำงานได้มากกว่า Makita แน่นอนครับ ยกนี้ Bosch ชนะไป เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อต่อไป นั่นก็คือแท่นชาร์จนะครับสำหรับแท่นชาร์จเนี่ยตัว Bosch เนี่ยเขาทำมาแบบกระทัดรัดเล็กๆนะแล้วก็ตัว Makita เนี่ยก็มาในรูปทรงมาตรฐาน แต่สิ่งที่ผมชอบมากนั่นก็คือ Makita เนี่ยมี indicator ในการบอกค่าไฟสถานะต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงทำให้โจทย์ในข้อนี้นะผมให้ Makita ชนะนะครับ โจทย์ข้อ สิบเก้า หรือข้อสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คือผมเนี่ยจะชั่งน้ำหนักของกล่องเมื่อมีสว่านทั้งคู่อยู่นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะพกพาไปไหนเนี่ยมันจะหนักเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าใครจะชนะในโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ Makita ทำน้ำหนักไปได้ทั้งสิ้น ห้าจุดสามหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็ตัว Bosch เองนะครับทำไปได้ สามจุดเก้าแปด กิโลกรัมไม่น่าเชื่อเลยคือดูรูปร่างภายนอกเนี่ยเหมือนตัว Makita จะเบากว่านะหมายถึงว่าทั้งกล่องนะครับแต่ผลปรากฏว่าเวลาชั่งจริงแล้วเนี่ยตัว Bosch เบากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทำให้โจทย์ในข้อสุดท้ายเนี่ย Bosch ชนะไปนะครับในการพกพาเพื่อความสะดวกของแต่ละคนนะครับโอเคครับหลังจากที่เรา test จากตัวแปรทั้งคู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมรวมผลคะแนนให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าว่า Bosch กับ Makita ได้เท่าไหร่ พึบผลปรากฏว่าได้เก้าคะแนนเท่ากันครับมีครั้งหนึ่งนะครับในโจทย์ข้อที่บอกว่าโหมดของตัวสว่านนะครับตัวนี้คือเสมอกันเพราะฉะนั้นคะแนนก็ได้ไปเก้าต่อเก้านะครับ ผลการทดสอบนี้ปรากฏว่าเสมอกันครับลองดูวิเคราะห์แล้วเอ๊ะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันก็ไม่มีอะไรดีที่สุดหรอกเนาะสำหรับท่านผู้ชมสนใจอยากจะใช้แบบไหนเนี่ยก็ลองดูว่าตัวแปรที่ผมมานำเสนอเหมาะสมกับท่านผู้ชมยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมสิโรจน์และรายการช่างขี้คุยนะครับขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะมาคุยอะไรกับท่านผู้ชมนั้นรับชมกันใหม่ฝากติดตามกด subscribe กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ผมสิโรจน์ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ฉบับหน้าสวัสดีครับ